안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ BABYMONSTER ที่ในตอนนี้คนกำลังตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับกับคลิป MV Teaser นั่นเองจาก BABYMONSTER BATTER UP นะครับปล่อยมาเมื่อคืน 4 ทุ่มตรง ล่าสุดในตอนนี้ทำสถิติแบบปังมากๆเลยนะครับในฐานะของ Girl Group ที่กำลังจะเดบิวต์แต่ว่ายอด Engage เนี่ยคือโหดแล้วก็รุนแรงมากๆ โหดสมกับ BABYMONSTER โหดกับเพลงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ายอดวิวของ MV Teaser นั้นจะทะลุ 2 ล้านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทั้งๆที่ลงมาเนี่ยยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ ส่งผลให้ BABYMONSTER นั้นทุบสถิตินะครับ กลายเป็นวง K-pop Group หรือว่า Girl Group นะครับ วงที่ 3 แล้ว ต่อจาก New Jeans แล้วก็ LE SSERAFIM ที่สามารถทำยอดวิว MV Teaser นั้นทะลุ 2 ล้านวิว ภายใน 24 ชั่วโมงได้ของปีนี้ ยังไม่ครบ 24 ชั่วโมง แต่ว่ายอดปังมากๆเลยนะครับ ตอนที่เราอัดคลิปอยู่ในตอนนี้ ยอดวิวก็คือ 2.4 ล้านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยลงมาได้ประมาณ 15 ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากจะเป็นที่ 3 นะครับของ Girl Group แล้วนั้น Batter Up ยังเป็น MV Teaser นะครับที่มียอดวิวสูงสุดเป็นอันดับที่ 9 ด้วยของ K-pop Group ในปี 2023 เร็วแรงสมกับเป็นอสูรน้อยจริง ๆ เลยนะครับ แค่ทีเซอร์ยังขนาดนี้ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเป็น MV เต็มนั้นจะปังขนาดไหน รอดูกันได้เลยวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ หรือว่า 26 4 ทุ่มไทยนั่นเองนะครับ คลิปนี้สั้นๆ พูดถึงยอดวิวของ MV Teaser เพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ BABYMONSTER กัน เข้าไปดู MV Teaser กันเยอะๆนะครับทุกคนไปเก็บรายละเอียดความสวย visual ของ BABYMONSTER กันทั้ง 6 คนเลย กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ 안녕.